ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเด็กไทยสายตาเสื่อมไวในยุคดิจิตัลนะ <laughs> จะบอกให้โรงเรียนสุขานารีเทศบาลนครนครราชสีมา
เด็กไทยต้อง
สายตาดี
ตา เมื่อตาต่อตาเรามาเจอกัน
วันนี้เราพาแว่นมา
กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือกปทวันนี้สำแดงเดชอีกแล้วเมื่อเทศบาลนครนครราชสีมาร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตเก้าจัดซื้อแว่นสายตามาช่วยเด็กนักเรียนหลายๆโรงเรียนในเขตเทศบาลนคร
แว่นเนี้ยมองเห็นชัดดีมากๆ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้แว่น
แว่นใหม่เหมือนเกิดใหม่เลย
และสว่างขึ้นค่ะ
ทั้งนี้โลกดิจิตัลทำให้เด็กๆต้องใช้สายตาสู้กับแสงกับอุปกรณ์ดิจิตัลจนสายตาเสื่อมเป็นจำนวนมาก
อดีตเราพาเด็กไปหาหมอโครงการนี้เราพาหมอมาหาเด็กเพื่อให้ได้แว่นตาครับ
งานนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนสุขานารีภายในเขตเทศบาลนคร
เราจะดูแลเด็กทุกคนให้สายตาดี
การคัดกรองสายตาเด็กเพื่อหาความผิดปกติแล้วแจกแว่นให้อาจเป็นที่ปลายเหตุแต่เบื้องต้นก็ต้องทำไปก่อนแม้ว่าใครสายตาไม่ดีเราจะทำให้
ตาดี
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าตาเป็นอวัยวะที่สำคัญสุดจึงจำเป็นที่ผู้ปกครองจะต้องดูแลบุตรหลานให้ดีๆขอรับ
เราจะทำให้ลูกหลานคนโคราชมีสายตาดีตลอดไปทุกคน
ดีใจได้ไปเมืองราชสีมา ติดในอุราราชสีมาหรือคือโคราช เมืองใหญ่ คนแยะเฉลียวฉลาดราชสีมาก็คือโคราชผู้คนเก่งกาจโคราชของไทย ข่าวดีๆกับพี่คำรณช่วยเยาวชนให้สายตาดีถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งนะ <laughs> จะบอกให้เทศบาลนครนครราชสีมา
สีมาก็คือโคราชผู้คนเก่งกาจโคราชของไทย